บ่มีอีหยังแข็งแรงมันบ่คือเหล็กคือสแตนเลสเด้แต่เหล็กแต่สแตนเลสเขาก็ยังเสื่อมยังสลาย บ่มีหยังสิคงทนดอกในโลกอันนี้ ตึกรามสิสร้างสูง100ชั้น200 300 400ชั้นก็พังลงคือเก่า สิ่งใดที่เกิดขึ้นบ่พ้นสิเสื่อมสลาย เจ้าสิว่าสิสร้างแข็งแรงมาได้ก็ตาม แม้แต่แผ่นดินเขาเป็นพื้นแผ่นดินของเขาอยู่เขาก็ยังมีแผ่นดินไหวรอยแยกรอยหยังสารพัด อันนี้มันเป็นกฎธรรมชาติที่มันมีอยู่เป็นอยู่ปฏิเสธทุกคนปฏิเสธบ่ได้ล่ะ เกิดขึ้นมาแล้ว จั่งใดก็ต้องตายเพราะมันมานำกัน ถ้าบ่อยากตายก็คือต้องบ่เกิดนั่นล่ะ มันมานำกัน เมื่อเกิดแล้วก็ต้องตายความตายนี่สิบ่ปรารถนาปานใดมันก็ต้องมาเพราะมันมีความเกิด มันมีต้นเหตุแล้วมันก็ต้องมีผลตามมา อันนี้มันคือธรรมความจริง จิตคือกัน ครูบาอาจารย์เพิ่นก็บอก จิตกับอาการของจิตมันคนละอัน เมื่อมีจิตมันก็ต้องมีอาการของจิต เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็ตามมา แต่เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิ แยกกันอยู่ต่างอันต่างจริงกายก็สักแต่ว่ากายจิตก็สักแต่ว่าจิตอาการของจิตก็สักว่าแต่อาการของจิตเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไป สัญญาเขาก็มีหน้าที่ส่ง ความรู้ความจำมาสังขารก็มีหน้าที่ปรุง เมื่อปรุงแล้วความรู้สึกก็เกิด ความพอใจบ่พอใจเกิดอารมณ์เกลียดอารมณ์รักอารมณ์ชังตามมากอะ เขาก็วนเวียนเขาก็ทำหน้าที่ของเขา แล้วเฮ็ดจั่งใด จิต จั่งค่อยสิยอมรับความเป็นจริงของกาย ธาตุทั้งสี่ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่ประกอบกันอยู่หนังห่อเอาเยาะไว้อยู่นี่ แล้วก็ อาการของจิตนี่ เขาก็ทำงานของเขาตามเรื่องของเขาเขาก็เป็นธรรม อันหนึ่งของเขาธรรมชาติหนึ่งของเขาที่เขาทำหน้าที่ของเขาแสดงตัวของเขาไปตามเรื่องของเขา แล้วเฮ็ดจั่งใดจิตสิแยก แบ่งออกมา บ่ไปรับรู้บ่ไปมีส่วนเกื้อกลัวพัวพันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกับเขา ให้มันต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ต่างอันต่างรู้แล้วก็ยอมรับหน้าที่ของเขา ทั้งหน้าที่ของธาตุทั้งหน้าที่ของ จิตของอาการของจิตนี่ รูปธรรมนามธรรมนี่เข้าใจชัดตามความเป็นจริงที่เขามีอยู่เป็นอยู่นั่น แล้วก็หาทาง ให้จิตเป็นเอกเทศ บ่ไปเกี่ยวข้องผูกพันกับเขา ให้อยู่นำกันไป ต่างยอมรับเรื่องของกันและกัน จนถึง ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีอิสระในการอยู่ ตามเรื่องของไผของมันนั่นน่ะ ตามทางที่พระพุทธองค์เพิ่น บอกแนวทางไว้พระอริยสงฆ์สาวกเพิ่นปฏิบัติตามพระพุทธองค์แล้วเพิ่นก็ ถึงหลักชัยของเพิ่นแล้วเพิ่นก็บอกกันแนะลูกหลานไว้ อันนี้ลูกหลานก็ จังเฮาก็มีหน้าที่คืบคลานตามเพิ่น ไผย่างได้ก้าวหนึ่งสองก้าวมีหยังก็นำมาเล่าสู่กันฟัง ตามประสบการณ์ ที่มีมาผู้เล็กผู้น้อย พี่ปันน้องน้องปันพี่ จูงกันดึงกันไปนี่ละมาย่างมาย่ายมานึ่งมาเนิดไปนี่ละ ตามประสาผู้เดินทาง ยังบ่ถึงที่สุดคือเพิ่น มีประสบการณ์หยังก็มาเล่าสู่กันฟัง ผู้ใดมีหยังดีๆกว่านี้สิแนะสินำบอกแนวทาง เพื่อนพ้องน้องพี่กัน ก็บอกกันแนะกัน ดึงกันขึ้นสู่ที่สูงดึงกันสู่ พระนิพพานดึงกันสู่ หม่องที่บ่กลับมาเกิดมาตายอีกมันก็สุดยอดแล้วถือว่าให้ธรรมเป็นทาน ต่อกันมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันบ่ได้ดึงกันลงนรก บ่ได้ดึงกันลงที่ต่ำ บ่ได้ดึงกันลงหลุม มูดหลุมคูดหลุมส้วมหลุมขี้ ดึงกันสู่ที่สูงดึงกันสู่ที่สงบ สุขจนถึงพระนิพพานก็เป็นทางดี ก็ โชคดีของเฮาชาวพุทธที่ได้เกิดมาพ้อพระพุทธศาสนาพ้อธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ พ้อครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเป็นพระอริยสงฆ์สาวกซึ่ง ในประเทศอื่นๆก็ ยากแล้ว ทั่วโลกมีจักประเทศ แต่ละประเทศแต่ละทวีปก็ต่างศาสนาต่างหยังไปแต่บ่มีที่สุดทางที่บอกที่สิ้นสุดของวัฏฏะ วัฏวนวัฏทุกข์วัฏเกิดวัฏตายทั้งหลายนี่ บ่มีศาสดา ของศาสนาได้บอกได้คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ถือว่าเฮาเป็นคนโชคดีที่มาเกิดในประเทศไทย เกิดในประเทศไทยเป็น เมืองพุทธที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในยุคปัจจุบันนี้ เทียบแล้วก็บ่ต่างกับครั้งพุทธกาลเมื่อ 2,500 ปีกว่ามาแล้วนี่ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ เหมาะสม กับการ ปฏิบัติภาวนาภัยธรรมชาติก็บ่ได้มีหลายคือทั่วโลกเขา เป็นประเทศที่เหมาะสมทุกสิ่งทุกอย่างปลูกฝังหยังลงไปก็ได้กินผลไม้รากไม้ข้าวปลาก็บ่อึดบ่อยาก บ่ได้อดได้อยากภัยทางธรรมชาติก็บ่ลุกบ่ลานส่ำประเทศอื่น เป็นบุญ เป็นคนบุญถึงได้มาเกิดในประเทศไทยในขวานทองแห่งนี้ในสยามประเทศแห่งนี้ที่มีพระอริยสงฆ์สาวก ที่ ของจริงมีจริง บ่ต่างจากครั้งพุทธกาลเลย มาเกิดศาสนาธรรมมาเจริญงอกงามในขวานทองแห่งของไทยแห่งนี้ เป็นบุญของคนไทยในยุคนี้ที่มีชีวิตอยู่ ตักตวง เอาธรรมความจริงให้มันเกิดกับจิตกับใจเจ้าของ ชาวต่างชาติฝรั่งผู้เพิ่นฉลาดเพิ่นก็ยังมาปฏิบัติมาบวช เฮาเป็นคนไทยแท้ๆเป็นลูกหลานไทยที่ พระหลวงปู่มั่นครูบาอาจารย์หลายๆพระองค์ที่เป็น เพิ่นถึงที่สุดแห่งทุกข์ถึงหลักชัยอันแท้จริงแล้ว พระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธองค์เกิดขึ้นมีขึ้นนี่ บ่แม่นน้อยๆพระองค์ท่านนำธรรมคำสั่งสอนมา ผู้ใดถืกจริตกับองค์ใด ฟังเพิ่นแล้วเข้าใจนำไปปฏิบัติได้เหตุได้ผลก็ตามธรรมคำสอนขององค์นั้นไปเพราะว่านิสัยใจคอแต่ละองค์ก็ บ่คือกัน แล้วแต่ไผสิมีบุญมีวาสนาบารมีถืกจริตกับองค์ใดก็ฟังของเพิ่นก็เจริญในศีลในธรรมต่อไปจนถึงหลักชัยถึงที่สุดแห่งทุกข์คือกันกับเพิ่น อันนี้ก็ ในฐานะคนอีสานลูกอีสาน มีหยัง ก็เล่าสู่กันฟังบ่แม่นทางสิพากันตกต่ำ ก็มื้อนี้ก็ขอเล่าถึงตรงนี้ก่อน ขอมื้อนี้ก็ ขอจบเท่านี้มีอิหยังต่อไป ที่สิ เป็นประโยชน์ต่อจิตต่อใจ ของ พี่น้องเพื่อนพ้องพี่น้องก็สิเอามาเล่าต่อ มื้อนี้วันที่29สิงหาคม 2561จะเป็นมื้อบันทึก เสียง ไว้ เพื่อตายไปก็เสียงนี้เพื่อ เข้าถึงหูผู้ใดได้ถึงใจ ผ่านไปถึงใจเพื่อได้นำไปเป็นประโยชน์ ได้ ก็ ขอจารึก เสียงไว้ จากลูกอีสานคนอีสาน เกิดในแผ่นดินอีสาน มื้อนี้ ขอจบเท่านี้ก่อน